เวลาเราจะไปเกิดในแต่ละภพภูมิเนี่ยสิ่งที่เขาก็ต้องสร้างไว้ให้เราก่อนอ่ะก็คือกรรมชรูปจิตตชรูปอุตุชรูปอาหารชรูปหรือที่เรียกว่ารูปสมุฏฐานพอจำได้ไหมครับ รูปสมุฏฐานเนี่ยอย่างที่บอกนะประกอบด้วยกรรมชรูปจิตตชรูปอุตุชรูปแล้วก็อาหารชรูปโดยที่กรรมชรูปเนี่ยนึกง่ายๆว่าคือคือตัวเราจิตตชรูปคือความคิดเราอุตุชรูปคือสภาพแวดล้อมเราแล้วก็อาหารชรูปก็คือสิ่งที่เราต้องทาน นะครับโดยที่ก่อนเราจะไปเกิดในแต่ละภพภูมิเนี่ยกรรมชรูปจิตตชรูปอุตุชรูปอาหารชรูปเนี่ยที่เป็นตัวเราความคิดเราสภาพแวดล้อมเราแล้วก็อาหารที่เราต้องรับประทานเนี่ยต้องถูกสร้างให้เสร็จก่อนเราจะไปเกิดนะถ้ายังไม่ครบเนี่ยเราไปเกิดไม่ได้ และจำได้ไหมที่กรรมชรูปมีสิบแปดจิตตชรูปสิบห้าอุตุชรูปสิบสามอาหารชรูปสิบสองเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยมีเก้าองค์ประกอบที่เหมือนกันเป็นพื้นฐานก็คืออวินิโพครูปะแปดแล้วก็ชีวิตรูปะหนึ่ง นะครับที่เคยบอกไว้ว่าอวินิโพครูปะแปดเนี่ยนะ เป็นพื้นฐานของสรรพสิ่งเลยเป็นของทุกๆอย่างเลยเป็นสิ่งของก็ต้องมีอวินิโพครูปะแปดมีเอ่อเป็น สิ่งมีชีวิตก็ต้องมีอวินิโพครูปะแปดนะครับอวินิโพครูปะแปดประกอบด้วยอะไรบ้างก็จะมีปฐวีมหาภูตรูปะหนึ่ง อาโปมหาภูตรูปะหนึ่งเตโชมหาภูตรูปะหนึ่งแล้วก็วายโยมหาภูตรูปะหนึ่งมีสี่นะมหาภูตรูปะสี่แล้วก็มีรูปะวิเศษรูปะคันธวิเศษรูปะแล้วก็รสวิเศษรูปะแล้วก็อาหารรูปะรวมเรียกเป็นอวินิโพครูปะแปด แปดองค์ประกอบเนี่ยเป็นรูปสำหรับสิ่งที่เป็นทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะครับอย่างสถานที่รอบๆเนี่ยเราเห็นไหม มีทั้งต้นไม้มีทั้งป้อมปราสาทเก่า นะครับมีหินมีเห็นไหมมีหิน มีอ่าเนี่ยมีโบสถ์ด้วยเห็นไหมครับ อ่าอันเนี้ยมีโบสถ์ด้วยเห็นปะแต่ว่าเป็นโบสถ์ของศาสนาอื่นเนาะเป็นของคริสต์ใช่ไหมครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สร้างมาจากอวินิโพครูปะแปด ในส่วนที่บอกแล้วไงรูปสมุฏฐานใช่ไหมครับมีกรรมชูปจิตตชูปอุตุชูปอาหารชูปตอนนี้คิดง่ายๆก่อนนะว่าทั้งหมดนี้เนี่ย คือสภาพแวดล้อมเราถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเหล่านี้เนี่ยคืออุตุชรูปะสิบสาม ใช่ไหมครับพอไปอุตุชรูปะสิบสามเหล่านี้ในเก้าองค์ประกอบจากสิบสามองค์ประกอบเนี้ย มีอวินิโพครูปะแปดอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เราเห็นล้อมรอบตัวเราเนี่ย มีอวินิโพครูปะแปดอยู่ นะครับคราวนี้ต่อมาเนี่ยสิ่งที่เราต่าง กับ สภาพแวดล้อมตรงนี้ซึ่งเขาคือสิ่งไม่มีชีวิตถูกไหมสิ่งที่ตัวเราเนี่ยเราเป็นสิ่งมีชีวิตทำไมเราถึงเรียกว่าเราเป็นสิ่งมีชีวิตสิ่งที่เราต่างกับเขาก็คือเรา นอกจากอวินิโพครูปะแปดแล้วอ่ะเรามีชีวิตตรูปะหนึ่ง ประกอบกับอวินิพโภครูปะแปดทำให้องค์ประกอบของเราเป็นสิ่งมีชีวิตขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเบื้องต้นที่จะระบุว่าเรามีชีวิตยาวนานหรือว่าไม่ยาวนานเท่าไหร่เนี่ยเราจะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ตราบเท่าที่ชีวิตรูปะหรือชีวิตนามหรือชีวิตเจตสิกเนี่ย ยังติดกับอวินิพโภครูปะแปดอยู่เมื่อไหร่ก็ตามที่ชีวิตรูปะชีวิตนามหรือชีวิตเจตสิกนี้เนี่ยแยกออกจากอวินิพโภครูปะแปดของเราเนี่ยเราก็จะไม่ต่างจากพืชพันธุ์ธัญญาหารหรือสิ่งปลูกสร้างรอบๆที่เราเห็นตรงนี้ นะเรากับเขาก็จะเหมือนกันเพราะว่าตัวองค์ประกอบพื้นฐานเนี่ย เรามีอวินิพโภครูปะแปดเหมือนกัน แต่เราซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับเรามีชีวิตรูปะทำงานอยู่ด้วยบทบาทสำคัญของชีวิตรูปะชีวิตนามหรือชีวิตเจตสิกนี้เนี่ยเป็นตัวที่นำอารมณ์ห้าซึ่งอยู่ภายนอกนะครับเข้าสู่ระบบการทำงานของปัญจทวาราวัชนจิตแล้วก็มโนทวาราวัชนจิตนะซึ่งอันนั้นเดี๋ยวเราก็จะอธิบายรายละเอียดต่อไปนะครับเลยทำให้เราต่างกับ สิ่งของที่อยู่รอบๆเรานะครับ เนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเขามีอวินิพโภครูปะแปดเหมือนที่เรามีเลยแต่ว่าเราต่างกับเขาตรงที่เรามีชีวิตรูปะหนึ่งอยู่ด้วยแต่ตราบใดก็ตาม เมื่อไหร่ก็ตาม ชีวิตรูปะไม่อยู่กับเราแล้ว เราก็จะเหมือนกับตึก เหมือนกับกำแพงเหมือนกับต้นไม้เหล่านี้ซึ่งเป็นสิ่งไม่มีชีวิตแล้วก็ไม่สามารถรับอารัมมณะห้าไปสู่เพื่อนำไปสู่ ปัญจทวารวัชนจิตแล้วก็มโนทวารวัชนจิตเพื่อจะไปสร้างภพภูมิชาติหรือไปสู่การบรรลุธรรมต่อได้ นะครับ นะอันนี้ก็เป็นที่มาว่าเรากับอวินิพโภครูปะแปดมีบทบาทกันอย่างไรนะครับ ครับสาธุครับ